ตัวแรงเฮาฟอดนี่ครับ
ยับขึ้นไปอีก ผูกขึ้นไปขึ้นอยู่ร่องมันพู้น ยับขึ้นไปเทิง
จะไปเสียบตาขึ้นเทิง หัวมันลอยอยู่เทิงไหนแหละ เอาเสียบมึงตู้ฮะ โอ้ หาค่าขนมไปโรงเรียน เอา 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 โอ้ เกือบบ่ลง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทีมงานชายอิสระ Channel ครับ คลิปคู่บักใหญ่เลยเหรอครับเนี่ย ครับลำมันเฮา สูตรหมักนี่ สูตรพิเศษเลยครับ สูตรแซ่ผงชูรสกับเอ็มร้อยครับ แต่ว่าก็ได้ผลดีอยู่ครับ นี่ครับแผนกเสียบเฮา ว้าย เรามาเสียบในนั้นบาด <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ คือว่าในนั้น โอ้ย เราเสียบ เราบ่จักแนวเสียบพู้น เราเสียบคู่เลยครับนี่ เฮ็ดแล้ว เบิ่งนะครับ เสียบเป็นคู่เป็นคู่เลย <laughs> ร่องมันใหญ่โพดเราว่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว สิบอกใหม่ โอ้ย บ่ได้ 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 นี่ <coughs> อันเดียว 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 <coughs> อะ อันเดียวนี่ อันเดียว อันเดียว มันนี่สองอันบ่ได้ นี่ เออ เสียบอันเดียว เออ นั่นละ ฟ้าวหลายเสียบผิดเด้อแหละ หันตาลงลุ่ม หันลงลุ่ม ว้าย หัวโผล่อยู่เทิงพู้น ไปเสียบคู่ห่างๆ เนี่ย ยังมาอีกเนี่ย เอ้ย เบิ่งตัวถืกอยู่บ่นะ เบิ่งตัวนะ ตัวนั้นนะ นี่น้ำมันเฮาครับ จักหันผิดหันถืกแล้วครับ หันขึ้นเทิงคิดว่า แปลงนี้ก็บ่หลายครับ ประมาณไร่นี่แหละครับ ไปเสียบคู่แล้วเห็นหล่องมันใหญ่โพด <laughs> อย่าว่า <laughs> อ่ะครับผม ย้ายลำมันให้เราก่อน ไหนเรามาซอยมื้อนี้ ใส่ภาษามือเราวะ ฮะ เออ มันแข็งมันบ่ได้ เอายัดลงไป ติดหญ้า เอาโอ้ แผนกส่งเข้า มาแล้ว โอ้ ได้ ได้ ได้ตัวจิ๋วมานำ ได้ตัวจิ๋วมานำ อ้าว มาจากไหนคะ
มาจากบ้าน
ได้ผู้ซอยมาเพิ่มครับ ไหนเสียบดีสิ ได้ไหม
เสียบ
นู่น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 ยายไปแล้ว
ดูเบิ่งตามันเด้อ
ไหนดู
เอาตานี่เห็นบ่ตามันเป็นจุดขาวๆตรงหันขึ้น
ไปดูดิ
เสียบลง
เสียบลงไหน
เสียบลงดิน
โอ้ หาเงินไปโรงเรียน
เสียบลง
อันนี้เหรอเราอะต้องกินแม่ทำใหม่
นั่นเสียบ ยับขึ้นไปอีก ผูกขึ้นไปขึ้นอยู่ร่องนั่นผูก ยับขึ้นไปเทิง
จะไปเสียบตาขึ้นเทิง หัวมันลอยอยู่เทิงไหนแหละ เอาเสียบมึงตู้ฮะ โอ้ หาค่าขนมไปโรงเรียน เอา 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 โอ้ เกือบบ่ลง อันนี้ก็เลี้ยวปานงูขดจักหน่อยหนึ่ง อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้คลิปต่อไป เสียบน้ำมันกันครับ อ่ะ คลิปนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เรียบร้อยครับ